มาดูทีอย่างกัน อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งงง คำศัพท์มันเยอะ ใช่ เข้าใจ แต่ว่าเรามาดูทีอย่างกันนะ empathy ตัว E อยู่ตัวแรกเลย เข้าไปนั่งในความรู้สึกเขา สัมผัสความรู้สึกเขา เห็นอกเห็นใจเขา โดยไม่เอาความรู้สึกตัวเองเข้าไปเล่น ทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคลคืออะไร คือพฤติกรรมการแสดงออกหรือเทคนิคในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะ ซึ่งในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยหมายความว่าสถานการณ์ A กับ B เราจะแสดงพฤติกรรมไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลากหลายองค์ประกอบด้วยกันเลย แต่ว่าเราเลือกมาแค่ สาม กลุ่มหลักๆครับ นั่นก็คือ รู้ คิด และทำรู้ประกอบด้วยอะไรบ้าง รู้คือเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีครับ active listener และ empathy ความเห็นอกเห็นใจ think คิด คิดอะไร คิดเพื่อวิเคราะห์ analyze นั่นเอง situation awareness ความตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้าง และ dependency เราสามารถหาความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง และสุดท้ายครับ decide and act หรือขั้นตอนในการทำตัดสินใจและลงมือทำ โดยที่การลงมือเนี่ยเราจะทำโดย assertiveness หรือว่าเราจะแสดงออกในสิ่งที่เราต้องการ และเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วย และ decision making คือวิธีการตัดสินใจ เราจะตัดสินใจอย่างไร มาดูทีอย่างกัน อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งงง คำศัพท์มันเยอะ ใช่ เข้าใจ แต่ว่าเรามาดูทีอย่างกันนะ ในขั้นตอนการรับรู้เนี่ย มีอะไรบ้าง active listener เป็นผู้ฟังที่ดีครับ ฟังอย่างเข้าใจ ไม่ตัดสิน อ่ะ ฟังอย่างเข้าใจคือยังไง เราฟังครับ แล้วเราก็แสดงออกว่าเราเข้าใจเขานะ เราฟังที่เขาพูดอยู่ นั่นคือทักษะของผู้ฟังที่ดีแล้ว แล้วเราพยายามสรุปผลว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เป็นอะไรยังไง เขารู้สึกยังไง ใส่ความเห็นอกเห็นใจไป แต่ว่าเมื่อฟังแล้วเราต้องไม่ตัดสิน จริงๆอาจจะไม่ต้องออกความเห็นเลยก็ได้ ถ้าเขาไม่ถาม แค่นั่งไปก็โอ้พยักหน้าอย่างนี้อย่างนี้ ใช่ แค่นั้นก็พอแล้ว ก็เป็นผู้ฟังที่ดีได้แล้วนะครับ เห็นอกเห็นใจ empathy จำ part แรกได้ไหม empathy ตัว E อยู่ตัวแรกเลย เหมือนกันเลยครับ เข้าไปนั่งในความรู้สึกเขา สัมผัสความรู้สึกเขา เห็นอกเห็นใจเขา โดยไม่เอาความรู้สึกตัวเองเข้าไปเล่น อ่า อันนี้สำคัญมากครับ เราจะไม่ตัดสินและไม่เอาความรู้สึกตัวเองเข้าไปเล่นนะ ต่อมาสำหรับการคิดหรือ think นั่นเอง ประกอบด้วยอะไรบ้าง analyze หรือการวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์อะไรบ้างครับ ความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มี จะเป็นยังไงได้บ้าง อ่า เหมือน Doctor Strange เลย นั่งยานคิดว่า เอ้ย อันนี้เกิดขึ้นได้ อันนี้เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้ใช่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ โอเค อ่ะ นั่นคือ analyze แต่ว่าข้อห้ามสำหรับการ analyze คือไม่เพ้อ ไม่เกินจริง อย่าเพ้อ โอเคไหม อย่าเลอะเทอะ อ่า situation awareness ความตระหนักรู้ต่อสถานการณ์ ตระหนักรู้ต่อสถานการณ์หมายถึงยังไงอะเราเจอเหตุการณ์หนึ่งครับ เราดูเลยว่ามันจะเกิดอะไรได้บ้าง เหตุการณ์จะเป็นไปแบบไหนได้บ้าง อย่างเช่น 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 เรานั่งรถเมล์ นั่งรถไฟฟ้าก็ได้ นั่งรถไฟฟ้าไป มองไปข้างนอกแล้ว โอ้โห สถานีหน้าคนอย่างเยอะเลยว่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ คือเราต้องโดนเบียดแน่ๆเลย เราหลบก่อน เราเข้ามุมก่อนเลย นั่นคือความตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ เรารู้ล่วงหน้าเลยว่า คาดการณ์ล่วงหน้าว่าคนจะเยอะแน่นอน เราหาพื้นที่ปลอดภัยตัวเองก่อน อ่ แต่ว่าข้อห้ามคือเมื่อเรารู้สถานการณ์แล้วเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะทั้งสิ้น เราจะไม่เอาเข้าตัวเองเข้าไปเสี่ยงอันตรายใดๆทั้งสิ้น นั่นคือความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอจำไว้เลยนะครับ